ประกาศปิดเพจน้าค่อม ขอให้มีแต่ความทรงจำและรอยยิ้ม ครอบครัวประกาศปิดเพจน้าค่อมที่ใช้ชื่อว่าค่อมชวนชื่น ป้องกันมิจฉาชีพฉวยโอกาสใช้ชื่อตำนานตลกผู้ล่วงลับไปหากิน ขอให้เหลือความทรงจำและรอยยิ้ม เมื่อเวลา 17:08 น.เพจค่อมชวนชื่นได้โพสต์ข้อความระบุว่า ขอเรียนแจ้งให้ทราบค่ะ สมาชิกที่กดติดตามในเพจคุณพ่อนะคะ ครอบครัวเราจะทำการปิดเพจของคุณพ่อเพจนี้นะคะ เป็นเพจของคุณพ่อจริง 100% ถ้ามีใครใช้ชื่อคุณพ่อในการสร้างเพจหรือกลุ่ม ขอให้ทุกท่านรับทราบนะคะ ทางเราไม่ได้เป็นคนสร้างขึ้น อาจเกิดปัญหา หรือมีช่องทางให้มิจฉาชีพได้เข้ามาฉวยโอกาสได้ในช่วงนี้ โปรดระมัดระวังกันด้วยนะคะ ถ้าใครยังรักและสนับสนุนติดตามครอบครัวเราต่อ ขอให้ไปสนับสนุนครอบครัวเรากันที่เพจ Ice Bank Diary แทนนะคะ แจ้งมาเพื่อทราบและโปรดระมัดระวังรักษาสุขภาพด้วยกันนะคะทุกท่าน ขอให้เพจนี้เป็นความทรงจำและรอยยิ้มดีๆที่ได้จากคุณพ่อที่พวกเรามีร่วมกันนะคะ หลังจากทางครอบครัวโพสต์ออกมา แฟนคลับน้าค่อมต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากว่าไม่อยากให้ปิดเพจ เพราะจะได้ย้อนมาดูโพสต์เก่าๆเวลาคิดถึงน้าค่อม แต่ก็พร้อมเคารพการตัดสินใจของครอบครัว ไม่ให้ใช้ชื่อน้าค่อมไปหากิน โดยเพจดังกล่าวมีผู้ติดตามมากกว่า 1,700,000 คน ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด